สติเป็นเครื่องตื่นในโลกสติเป็นสิ่งที่ต้องใช้ทุกเมื่อความสุขอยู่ไม่ไกลถ้าใจมีสติพุทธวัจนะ พูดถึงเรื่องการปฏิบัติธรรมเนี่ยก็มักจะมีคำถามมากมายสำหรับในวงการของนักปฏิบัติธรรมหรือผู้ที่มีศรัทธานำชีวิตเข้าสู่บนเส้นทางธรรมเนี่ยก็จะไม่มีความสงสัยว่าปฏิบัติธรรมนี่คืออะไรแม้ว่าคาว่าปฏิบัติธรรมเนี่ยจะใช้กันมานานแต่สมัยปัจจุบันเนี่ย ก็ยังมีผู้ใหม่อยู่เสมอเสมอไม่ถึงว่าใหม่การที่จะนำชีวิตมาสู่การปฏิบัติธรรมเนี่ยมันใหม่กลายเป็นสิ่งที่ใหม่สาหรับคนในยุคปัจจุบันเพราะว่ามักจะมองการปฏิบัติธรรมจะต้องบวชนะจะต้องนุ่งขาห่มขาวหรือโคนศีรษะถือศีลแปดือศีลหเข้าวัดปฏิบัติจะต้องไปอยู่ที่วัด มองธรรมะเนี่ยต้องไปทำที่วัดต้องไปปฏิบัติที่วัดหรือที่ที่เขาจัดเอาไว้ถ้าเรามองแบบนี้เราเห็นว่าการปฏิบัติธรรมเนี่ยมันดูจะคับแคบเกินไปเป็นเรื่องของวัดเป็นเรื่องของคนที่มีความทุกข์เป็นเรื่องของสถานที่โน้นสถานที่น,น,น,นี้จะต้องทำตัวอย่างนั้นอย่างนี้เลยกายเป็นภาระสำหรับคนบางคนอันนี้ก็เกิดเอาไว้นะแต่บางท่านที่เข้าใจดีแล้วก็อนุโมทนา อันที่จริงในการปฏิบัติธรรมเนี่ยมันไม่ยากเย็ยนแบบนั้นหรอกปฏิคือการปฏิวัติคือการกลับปฏิแปลว่ากลับธรรมะก็คือสิ่งทั้งหลายทั้งปงวงนำเอาสิ่งทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยมาสู่จิตใจเราธรรมะจะสู่จิตใจเราได้นั้นเราต้องมีการปฏิปฏิคือกลับเอาเข้ามามาสู่กายสู่ใจเราอันที่จริงแล้วเนี่ยถ้าเรามองแบบง่ายๆนะ ธรรมะเนี่ยมีความหมายอยู่ข้อหนึ่งว่าสิ่งทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยเป็นธรรมะทั้งนั้นไม่ว่าสิ่งนั้นจะเป็นวัตถุหรือเป็นบุคคลหรือเป็นสัตว์ที่มีวิญญาณคลองหรือไม่มีวิญญาณคลองก็เ,เป็นธรรมะทั้งนั้นทั้งรูปทั้งนามรูปนี่คือสิ่งที่เราเห็นได้เฉพาะทางตาทางหูอย่างเงี้ยทางจมูกทางลิ้นทางกายทางใจสัมผัสได้แต่นามเนี่ยมันเกี่ยวกับด้านจิตใจ เป็นความรู้สึกล้วนๆกุศลหรือความดีเนี่ยก็เป็นธรรมะอะกุศลหรือความชั่วร้ายก็คือธรรมะแต่กุศลเป็นธรรมะที่เราต้องเจริญอกุศลเป็นธรรมะที่ต้องละหรือสิ่งที่เรายังไม่รู้ว่าเป็นกุศลอ,อกุศลแน่ที่เราสัมผัสดดได้เนี่ยมันก็คือธรรมะแต่นั้นเพราะใน,ในโลกเนี่ยไม่มีอะไรเลยที่จะไม่ใช่ธรรมะโดยเฉพาะตัวเราเนี่ยรามองที่ตัวเราเลย ตัวเราก็มีแต่กายกับจิตนะอันนี้คือก้อนธรรมกายเป็นส่วนของรูป,ประธรรมเขาไม่รู้อะไรนะเขาถืออย่างนั้นนะร่างกายนะแต่ส่วนของนาม,มาทำคือจิตใจจิตใจเนี่ยรู้อะไรได้หลายอย่างเจ,จะเห็นว่าคนที่มีชีวิตเนี่ยจะต้องมีทั้งรูปทั้งนามคือมีทั้งกายทั้งใจแต่บุคคลที่เสียชีวิตไปแล้วก็จะมีแต่รูปไม่มีนามคือมีแต่กายไม่มีจิต เพราะนั้นกายก็ดีจิตก็ดีรูปก็ดีนามก็ดีอยู่ที่ตัวเรานี่แการปฏิบัติธรรมเนี่ยคือการปฏิบัติที่ตัวเราที่เนื้อที่ตัวเราที่กายที่จิตของเราเนี่ยเมื่อเราดึงการปฏิบัติธรรมอยู่ที่ตัวเราอย่าไปมองว่าจะต้องเป็นสถานที่หรือเป็นการกระทําอะไรนอกจากตัวเราเนี่ยมันมันจะมองแบบแคบเกินไปการปฏิบัติธรรมในเรื่องของกาย คือร่างกายเนี่ยเราก็ต้องทําให้ถูกต้องถึงเวลากินก็ต้องให้เขากินถึงเวลานอนก็ต้องให้เขานอนถึงเวลาพักผ่อนก็ต้องทําตามโอกาสของเขามันเหน็ดเหนื่อยก็ต้องพักผ่อนเวลาป่วยไขย้ก็ต้องไปหาหมอดูแลรักษาคือหลายอย่างเกี่ยวกับตัวเราเนี่ยให้มันเหมาะสมออกกําลังกายนี่คือเรื่องของร่านกายเนี่ยคือทำัาเขาให้ถูกต้อง ธรรมะคือความถูกต้องทํากับเขาให้ถูกต้องคือส่วนร่างกายกายก็ต้องไม่เบียดเบียดเบียดใครเดือดร้อนวาจาต้องไม่พูดทําให้คุณต้องเดือดร้อนปฏิบัติที่กายที่วาจาเราเนี่ยคือที่เนื้อที่ตัวเราเนี่ยคือการปฏิบัติธรรมให้ถูกต้องเพราะื่องการปฏิบัติธรรมเนี่ยส่วนร่างกายเนี่ยโอ้ไม่จะเป็นต้องไปอดอาหารก็ได้เราทานสามมื้อก็สามมือ้อแต่ถ้าคนจะฝึกให้มากยิ่งกว่านั้นเนี่ยเอาสองมื้อก็ได้ อย่างพระกุณเจ้าถ้ากับฉันแค่สองมือธรรมะคือส่วนกายของท่านก็อยู่ได้บางคนนี่อาจจะฝึกขนาดทานมือเดียวพระกุณเจ้ากับฉันมือเดียวก็มีก็เป็นการฝึกฝืนการฝึกเนี่ยเราก็ต้องรู้ว่าให้เหมาะสมาหรับบุคคลคนนั้นนี่ก็ส่วนร่างกายนะคือการฝึกกายก็เป็นการปฏิบัติธรรมทางด้านร่างกายส่วนจิตใจก็เช่นเดียวกัน จิตใจเนี่ยก็คือก้อนธรรมะที่สําคัญมากจะเป็นสุขเป็นทุกข์ก็ที่จิตใจใจที่เป็นธรรมะนั้นคือใจที่เป็นปกติเพราะปกติของใจเราเนี่ยมันเป็นกลางๆอยู่แล้วมันไม่มีความยินดียินร้ายก็เป็นปกติอยู่งั้นผ่องใสเป็นกลางอยู่งั้นแต่เวลาผิดปกติของจิตใจนั่นก็คือเวลาที่มีอารมณ์หรือความคิด หรือสิ่งปรุงแต่งที่จอนมาสู่จิตทำให้จิตเราพอใจบ้างไม่พอใจบ้างคิดปรุงแต่งเป็นความรักเป็นความโกรธเป็นความเกลียดความกลัววิตกกังวลอิจฉาริษยาหึงหวงหวาดระแวงแตรงมีเนี่ยพวกนี้เป็นสิ่งที่จอมาสู่จิตทั้งนั้นทำให้จิตเราเนี่ยไม่ปกติใช่หไหมการปฏิบัติธรรมทางจิตนั้นก็คือการมีสติ มีสติรักษาจิตให้เป็นปกติคือการปฏิบัติธรรมทางจิตนะมีสติรักษาจิตให้ปกติแต่ไม่ใช่ว่าห้ามไม่ให้มันคิดหรือห้ามไม่ให้มีอารมณ์อะไรเกิดขึ้นหรือห้ามไม่ให้จิตมันปรุงแต่งอันนั้นไม่ได้เป็นการปฏิบัติธรรมนะเป็นการฝืนธรรมะไปเปลี่ยนไปแทรกแซงเขาเพียงแต่เรามีสติรู้สึกตัวทั่วพร้อมจิตมันก็เป็นปกติแล้วในตัว พอมีสติเนี่ยรักษาจิตรู้สึกตัวรู้อยู่รู้อยู่เห็นอยู่จิตก็เป็นปกติแม้ว่าความคิดจะคิดขึ้นมาก่อนอารมณ์จะมาปรุงแต่งก่อนถ้ามีสติรู้เนี่ยสิ่งเหล่านั้นก็จะจอนจากไปโดยที่ไม่ต้องค้างคาอยู่ในจิตในใจนานๆบางคนที่ขาสติไม่มีความรู้สึกตัวก็ตาให้ความคิดเหล่านั้นเนี่ย มันจอรอนมาสู่จิตแล้วก็ไม่จอนออกไปนะจอนจัดอยู่ในจิตใจเราเนี่ยวุ่นวายคิดข้ามวันข้ามคืนเป็นทุกข้ามวันข้ามคืนอันนี้เพราะขาดสตินะคนั้นความคิดเลยครอบงำจิตใจไว้นานพุทธเจ้าถึงเลยว่าสติเนี่ยเป็นเครื่องตื่นในโลกเป็นพุทธวัจนะคำว่าตื่นเนี่ยก็หมายถึงการไม่ยึดมั่นถือมันนั่นเอง ตื่นคือความไม่ยึดมั่นถึงมั่นเมื่อตื่นในโลกแล้วเนี่ยจะเกิดปัญญารู้เท่าทันโลกถ้าเรามองมาใกล้ๆตัวเราก็คือโลกเรามองที่จิตใจเราก็ได้ใจเราก็คือโลกโลกหนึ่งเหมือนกันถ้าเรามีสติแล้วเนี่ยจิตใจเนี่ยมันตื่นมันตื่นจากอารมณ์ต่างๆที่มันครอบงําใจคือการไม่ยึดมั่นถึงมั่นในอารมณ์มันตื่นจากการง่วงเงาเศร้าซึม ที่มันครอบงำใจเราจะสังเกตดูได้เวลาเราง่วงเวลาเราหลับเนี่ยสติมักจะขาดหายไปแต่ถ้าคนมีสติเนี่ยมันไม่ค่อยง่วงหรอกมันไม่ค่อยหลับเวลาทํางานก็ไม่ค่อยหลับคือสติมันตื่นอยู่เสมอเนี่ยความคิดหรือความง่วงเนี่ยมันก็ไม่ครอบงำท่านยังเรียกว่าสติเป็นเครื่องตื่นในโลกจะมองดูโลกได้อย่างแจ่มชัดมองดูโลกด้วยปัญญา ไม่เข้ายึดมั่นไม่เข้าไปยึดติจดจึงเรียกว่าสติเป็นเครื่องตื่นในโลกเพราะฉนั้นชีวิตเราเนี่ยต้องมีตัวเนี้คือตัวสติเนี่ยเป็นเครื่องนำพาชีวิตไปนักปฏิบัติบางท่านเนี่ยมีความฟุ้งมากคิดมากทุกมากจะสังเกตดูว่าไอ้ภาวะที่ฟุ้งมากคิดมากหรือทุกมากนั้นเป็นภาวะที่สติน้อยเกินไปห,หรือขาดสติไปเลย ขาดสติขาดการต่อเนื่องของการเจริญสติเมื่อพูดคุยหรืออยู่กันเนื้อกับตัวเราเนี่ยได้พูดคุยสติมันก็เกิดขณะตอนนั้นเนี่ยความคิดต่างๆมันก็จะไม่ค่อยคลนะ่องแมเพราะมีความตั้งใจตั้งใจที่จะฟังสติก็ยังเกิดขึ้นได้ตอนนั้นน่ะทุกจะไม่ค่อยเกิดแต่พอเผลอพรเผลอที่ไรเนี่ย ไอ้ความคิดก็ปรุงแต่งพระตอนเผลอเนี่ยมันขาดการต่อนเนื่องพอไม่ต่อนเนื่องเนีมันก็จะเผลอเผลอไปนานคนที่จิญสติเสมอๆอ,อย่างต่อนเนื่องเนี่ยอาการเผลอเนี่ยมันจะน้อยลงไปและการปรุงแต่งก็จะไม่ค่อยเกิดขึ้นแม้เกิดอาการปรุงแต่งแล้วก็จะจางคลายไปได้ไวยติยธรรมบางท่านก็มาถามทำไมถึงได้ฟุ้งมากทำไมจึงคิดมาก ล้วเวลาคิดเนเวลาฟงเวลาปรุงแต่งเนี่ยเราไม่เคยให้ความสำคัญกับสติเลยเราไปสนใจแต่เรื่องความคิดการปรุงแต่งอยู่นั่นแหละอาการสนใจก็คือเข้าไปปรุงแต่งด้วยเนี่ยโดยการไปห้ามบ้างทาไมมันจึงคิดมากมันไม่น่าจะคิดเลยเราก็จะรสติมานานแล้วมันทำไมคิดคือเราไปยุ่งกับความคิดแบบนั้นนแล้วก็หมุดหงิดเนี่ยเรื่องอดีตมันน่าจะผ่านไป ทำไมมันจึงไม่ผ่านไปอยากให้มันผ่านมันก็ไม่ผ่านเรื่องอนาคตที่ยังมาไม่ถึงเราไม่น่าคิดแต่มันก็ต้องคิดอยู่เรื่อยมันกังวลเนี่ยเป็นเพราะว่าเราเนี่ยไปยุ่งไอ้ความคิดที่มาปรุงแต่งเราไม่ได้มาเจริญสติไม่ได้มารู้นึกร,รู้ตัวสติมันก็ไม่เกิดเลยไอ้ความคิดมันก็เกิดอยู่เรื่อยถ้าเรามาสนใจกับการเคลื่อนไหวเนี่ยพลิกมือเล่นแล้วก็รู้สึกกระดิกนิ้วแล้วก็รู้สึก เรือหายใจเข้าลึกๆแล้วก็มีสติรู้หายใจออกยาวๆมีสติรู้ใช่ไหมเมื่อมันคิดปรุงแต่งมากๆเราดูความคิดแล้วก็ดูไม่เป็นเข้าไปยุ่งกับความคิดเนี่ยเราต้องกลับมาดูกายเลยเอากายมาเป็นฐานที่ตั้งมาเคลื่อนไหวแล้วก็เรามีสติตามรู้ไปเรื่อยๆใช่ไ,ไหมเราจะเห็นว่าจิตเนี่ยมันจะมันแนบสนิทยอยู่ที่กายมันจะไม่สนใจไอ้ความคิด แล้วจิตก็กลับมาอยู่ที่เนื้อที่ตัวเราแต่นี่จะไปความคิดแค่เนี้ยจิตมันก็หลุดออกมาจากไอ้ความคิดเหล่านั้นมีอที่การเคลื่อนไหวเพราะกายของเราร่างกายเราเนี่ยมันไม่มีความคิดหรอกมันทื่อๆมันไม่รู้อะไรแล้วแต่ถ้าเรามาสนใจที่กายสติมันก็เกิดได้เหมือนกันยิ่งสนใจที่กายต่อเนื่องกันนานๆรู้สึกตัวที่กายร่างกายเคลื่อนไหวเนี่ยให้ต่อเนื่องกันานานๆ มันก็เป็นการเพิ่มกําลังสติให้มันมากขึ้นมากขึ้นจะว่าไปแล้วเนี่ยถ้ามันมากขึ้นต่อเนื่องนานเนี่ยไอยความคิดมันทํางานไม่ได้นะอารมณ์ที่มาปรุงแต่งมันทํางานต่อไม่ได้มันหยุดทัง,งักมันขาดไปเลยถ้าเรามารู้กับกายเคลื่อนไหวนานๆเนี่ยมีสติรู้นานๆนต่อเนื่องเนี่ยจะรว่าเป็นภาะวะที่สติขึ้นสมองก็ได้ถ้าสติขึ้นสมองเนี่ยมันปลอดภัยนะ แต่ถ้าเราขาดสติเมื่อไรแล้วก็ไอ้ความคิดเนี่ยมันจะขึ้นสมองถ้าความคิดซึ้งสมองแล้วก็มันอันตรายสติคือสมองมากๆไม่อันตรายทําให้จิตใจ,จเราเป็นปกติเกิดปัญญาแต่ถ้าความคิดคือสมองนี่อันตรายที่ว่าคิดมากฟุ้งมากปรุงมากอาจจะเกิดอาการสมองแตกก็ได้นะมันมีปิดเนี่ยนะเพราะนั้นไอ้เรื่องของความคิดเนี่ย ถ้าเราให้ความสําสคัญมากมายเกินไปไปห้ามไปบังคับไปไม่อยากไปอะไรกับเขาเนี่ยไปยุ่งเขามากมายเนี่ยมันจะขึ้นสมองเมื่อคือสมองมันก็ฟุ้งไม่เลิกเราลองมารู้สึกตัวกับกายเคลื่อนไหวรู้กายให้เกิดความชํานานให้ต่อเนื่องในการดําเนินชีวิตในแต่ละวันแต่ละวันเนี่ยสติมันก็จะขึ้นสมองเมื่อสติคือสมองเนี่ยมันง่ายแล้ว มองอะไรก็รู้สึกตัวรู้กายก็มีสติแม้แต่ความคิดมันปรุงแต่งสติมันก็ขึ้นไม่ถึงขึ้นมารู้ทันในความคิดเหล่านั้นเห็นไหมเมื่อสติคือสมองในสติมันก็จะเกิดเองได้นะเราสร้างความเคยทิ้นที่ะรู้สึกตัวให้ต่อเนื่องต่อเนื่องนี่มันจะเกิดขึ้นเองกับรูปแบบต่างๆการเคลื่อนไหวร่างกายก็ดีลมหายใจก็ดีและต่อไปเนี่ย มันจะโยงไปสู่การเห็นจิตเห็นใจเห็นความคิดรู้เท่าทันความคิดไปเองเพราะฉะนั้นไม่ใช่เรื่องยากเลยการใช้ชีวิตประจำวันเนี่ยให้เราพยายามเติมความรู้สึกไปเรื่อยๆจะนอนจะนั่งจะยืนจะเดินก็ให้รู้สึกหายใจเข้าก็รู้สึกจะหยิบจะช่วยจะแต่งเนื้อแต่งตัวในชีวิตประจำวันเนี่ยแม้แต่การขับรถเราก็สามารถที่จะรู้สึกรู้สึกรู้สึก ปัจจุบันอย่างต่อเนื่องมันก็จะเกิดเพราะว่าที่รู้สึกตัวไปเองพุทธงคมถึงบอกว่าสติเนี่ยเป็นสิ่งที่จาเป็นจําเป็นที่จะต้องใช้ทุกเมื่อถ้าขาดสติเมื่อไหร่ล้วก็ใจก็จะเป็นทุกข์ทุกข์เพราะความคิดปรุงแต่งนี่แหละถ้าจะมีถ้าจะมีสติเมื่อไหร่แล้วก็สติก็จะพาจิตออกจากทุกข์ได้เพราะนั้นญาติธรรมสิ่งนี้เป็นสิ่งที่เราต้องให้ความสําคัญให้มาก กับการจริญสติในชีวิตประจำวันเห็นความสําคัญกับสติมากๆสติก็จะเกิดขึ้นบ่อยบยบย่อยบและเราจะรู้ว่าความสุขเนี่ยอยู่ไม่ไกลถ้าใจเนี่ยมีสติ